ສະບາຍດີ F C ทุกๆคน มื้อนี้เฮามาคอนโดหมู่ทีมงานไอ้บอไทยบ้าน สิมาจัดเมนูเล็กๆหน่อย ไป let's go check it out. มื้อนี้เสียเอิ้นมาว่า มา มาจัดเมนูกัน มันหนาวแล้วว่าซั่นเด้อยากกินหมาล่า มื้อนี้สิมาจัดเมนู hot pot อันนี้มีอย่างก็มีแลม ก็มีหมูสามสั้น ก็มีบิสกิต อันนี้ก็หมูเนาะก็มีลูกซีน สารพัดลูกซีนปลาเต้าหู้มันจะลูกซีนก็จะมากินสองชนิดมื้อนี้รสนี้รสบ่เผ็ดรสนี้รสโคตรเผ็ด ขาดบ่ได้ ก็มีจี๊ดจ๊าดหน่อยหนึง ขาดไว้กับจี๊ดจ๊าดหนึ่งมื้อนี้ลองกินซีวะเบิ่งพี่น้องบ่เป็นโฆษณาเด้อลองกินซีวะกับตู้หน่อยหนึงโซดาตัวนี้แห้งคักคือโซดาสิงมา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 ไปเอาไปให้แซ่บไปเบิ่งดูแซ่บใหญ่เฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่มานี่เอาไปแก้จักบาทดู
อืมโอ้หอมเลย
อ้าวหอมไปหน่อยหรือมันมีสามสิบกีบเลยตัว
อืม
สามสิบกีบกับตับเนาะลอกกันอย่าลืมผักบุ้งเลยเครื่องนึงเลย
Yeah, yeah. เดี๋ยวเอาใส่อีกข้างหนึ่ง
เออขางใส่ผักบุ้งผักขมเดี๋ยวผักขมใส่แล้วนะ
Yeah, อันละครึ่งโอ้นี่
อันละครึ่ง
ลืม
โอ้ผักขมมันแซ่บแน่นะอยู่บ้านเขาเขากินอย่างก็อันลวกกับปลานะเนาะ
โอ้หอม
จุ่มปลา แม่นบ่หรือว่าคั่วกินก็แซ่บ
ตัวน้ำหอม
โอ้ผักตั้งอูต้องอันเบิ่งดูงามเลยตั้งอูเนี่ย
อืม
ต้องล้างทั้งสามน้ำกี่หลายได้บ่
Yeah, yeah.
ตั้งโอ เอามื้อนี้รอติดตามชม ม่วนแน่นอน เมาแน่นอน โอ้
ใหญ่
ซอยตับ กับ อันนี้เขาเรียกอย่างว่า สามสิบกีบอ่ะ
ๆบ่
คูคณา แกคูคณา
ครูกันนาวเป็นอัน
เออ
ซ้ำ
ยอยอ
ซ้ำแค้นพุ่นครูกันนะ
โน
บาง
เออ เสียใส่โซดา ถอกใส่โซดาแล้วมันก็บ่ขาวแล้ว
ๆอืม
ให้มันกัดหรือเปล่า
กัด
พี่น้อง
รุนหั่นเข้ามาเดียว
หั่นเข้ามาเดียวมันบ่ โอ้เป็นลวก ยังสดๆอยู่เลยนี่ อีสานนี่จุบ่ได้นี่
กินมาได้แล้วก็
โอ้โหไปบ่กล้าเนาะ ตับงัวนี่เข้ามาเนี่ยโอ้ยังสดๆได้นี่เลือดเต็ม
อืม
เป็นตากินบ่พี่น้อง อันนี้สิ้น บิสกิต rib eye สิ้น rib eye อันนี้สิ้นหมู สามสั้น อันนี้สิ้นแบ่พี่น้อง สิ้นแบ่ แล้วก็มีลูกสิ้น เต้าหู้ปลา ลูกสิ้นปลา ลูกสิ้นทะเล ลูกสิ้นกุ้ง ก็มีสารพัดผัก ขาดบ่ได้ก็ น้ำแจ่วตัวนี้สุดยอด น้ำแจ่วสุกี้ อันนี้น้ำแจ่ว เป็นเต้าหู้เค็ม ขาดบ่ได้ก็หม่าล่ามาเบิ่งโอ้กำลังจะฟด หม่าล่า หอม อ่ะก็รอติดตามชม ว่ารสชาติมันจะออกมาแบบใด โอ้หอมหอม หอมหม่าล่า รับรองโคตรเผ็ดเลยนี่ คนทำหมกเผ็ดนะ ตัวนี้เผ็ด ตัวนี้บ่เผ็ด หน้าตาไปกินอยู่ ขาดบ่ได้ก็มาชวด ขาดบ่ได้ก็จวด สดชื่น แนะนำผักแนะนำผัก ผักบง ผักโหม ผักตังโอ ผักน้ำ บีบี ผักช่อย เห็ด โอ้ ขาดบ่ได้ ก็มี กระเทียมกับบักเผ็ดนี่ ขาดบ่ได้แท้ของแท้แน่นอน มา วันนี้ก็มาปรุง ก่อนอื่นเบิด เอามาเผ็ด กระเทียม ปนกันมาใส่ก่อน ใส่รสชาติจืดจ้า ใส่สองยี่ห้อในมื้อนี้ มาวันนี้มาใส่ยี่ห้อนี้ ปนกันเลย โอ้รับรองแซ่บ หลังจากใส่แล้วก็มา คนเข้ากัน ลองซิมรสชาติมันดู ว่าสิเตรียมเกลือวะ อืม รสชาติกลมๆแซ่บดี มามาลอง มาลองกันจุ่มแบ่ก่อน กินแบ่ก่อน ลองจุ่มแบ่ ร้อนๆ ว่ามีแมวอ่ะอยู่นั่น มาพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บ มาวันนี้มาลองหมู หมูสามสั้น จุ่ม น้ำฟดฟด ตุ้ยเอาน้ำตาลมาเลยเด้อ
น้ำตาลนะ
เออ โอ้หมูสามชั้นนี่ลวกลวกโดนหลายมันแข็งกาซุกแล้วกินรสนะอืมละลายปากครับอ่อนมามาลองบิสกิตซีนบิสกิตพี่น้องอืมมือนี้ครับ
เอาไปเพิ่นเอาไม้จุ่ม
มียังเบิร์แล้วแต่มามาไหมแบบแซ่บๆเลยแหละไม่อย่างไรมีตับป่ะโอ้ตับพี่น้อง
ทับวัน
ตับหวานมามามานี่ระบองคักอืมแซ่บโอ้แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนกินฮอตพอตเสียหนาวๆจังซี่ฮอตพอตมันถือกันเลยเผ็ดๆหน่อยนึง
บ่บวงใหญ่หั่น
บอกมีตัว
นะ
แนวตัก
โอ้แนวต้องนี่
เออเอาต่อมาจองตองซิมซีนซื่อนี่อืมครับซีนพลอยอะไรในปากมาไปเลยเอาผักใส่เอาผักตังโอผักตังโอเออเอาผักบุ้งใส่เอาเห็ดเข้าไปมาเอาลูกชิ้นเต้าหู้ใส่เลยนี่เอามือเลยพี่น้องลูกชิ้นปลา โอ้เห็นบ่น้ำแดงจึงครึ่งเรื่องเพชรบ่อยากเว้ากินไปน้ำไห้ไปน้ำละมามามาทุกคนกินแบบญี่ปุ่นเลยตัวนี้นะ
หน่อย
กินแบบญี่ปุ่นเลยนะนั่งออกปอกน้ำชิมน้ำซุปน้ำซุปนี่บุของเด็กน้อยบุเพชรเลยมานั่งพี่แม่เพื่อนนั่งหันเรานั่งหันกันได้
อันนี้แหละ
เออ
เอาก่อน
เออตั้งไว้พุ่นซะเออ
หาไปเอา
แน่แน่เอานี่เข้านี่
เออ
เออใกล้ปรุงแจ่ว
เจียวอะไร
ตัวนี้ส้มนะตัวนี้
ตัวนี้ส้ม
เออส้มไผ่มักส้มมาสิมาลวกตับ
ลองดูครับ
เออว่าบ่มีขาวเด้มึงล่างใส่โซดาเนาะ
โอ้สางเกลืออีก
ล่างเกลืออยู่ไหม
อืม
สิมาลองตับเสียไปไม่ดีแล้ว
เอาปนกันไหม
ฮะโอ้เป็นตาแซ่บอยู่เนาะตับตัวนี้ตัวนี้บุเพชรได้ตัวนี้
เออดู
ลวกอันนี้ตับ
ลองเบิ่ง
ลองลองลองตับเบิ่งดู
วัน
ตับโอ้มันเห็ดใหญ่สิแซ่บอยู่เลยนี่
หน่วยเปิ้นเปิ้น
เออ
ซอยน้อยเป็นกิน
เอาลองมาดูฮ้อน
อืมนุ่ม
ๆนิ่มดีว่ะ
อืมโอ้ครับ
คักมามานี่
สุกไล่มันอีกแข้ง
มาลองมาลองตับ
โอ้ครับครับ
นิ่มๆมันเนาะแซ่บอ่ะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวหวานนิ่มเนาะ
อืม
สุดยอด สุดยอดพี่น้อง บ่มีคำสิเว้า บอกบอกได้คำเดียว ว่ากินบ่อยากหยุด
หน้าเน่าต้องกินด้วย
เผ็ด มันฮ้อน
เผ็ดเถอะเนาะ
หึ
เผ็ดนิดนึง
เผ็ดอันนึงมา ขนาดบ่ได้ใส่หลายเด้
บอกอันนี้นะเผ็ดอันนี้นะ
ว่ามึงใส่บักเผ็ดหลายบ่ได้บ่
นี่นะกูใส่นี่ แล้วมึงสับนี่นะ
เออ น้ำแกงบ่ปานใดติ
บ่บ่
ปานมันเย็นเนาะ เซาอย่างใส่แน่นี่บอกเด้อ ปักตั้งโอน จะได้มาลองเต้าหู้ โอ้กินแบบญี่ปุ่นเลยเด้อชาบอชาบู ไอ้บอกมาเมื่อนี้เสียใจแล้ว
เอายกได้ไหม
มา จวด สองเซียว โอ้สดชื่นดีเนาะ
อืม โอ้คักเลย
คัก มันฮ้อน เปลี่ยนน้ำเหี่ยวหิวเข่าอาจารย์
ยานอยู่
ฮะ
อืม
เปลี่ยนน้ำหิว
ยากเลย
ว่าล่ะเห็ดเดี๋ยวฮ้อนโอกาส บอกเพชรแต่ก็เพชรหน่อยนึงเลย
เนี่ย
เบาซีดว่าตู บัวซีดบักหลาย ซีดมาหลายบทซีด แซ่บ อันนี้แบ้
เบลลี่เนี่ย
อันนี้ทอดหมูอันนี้แบ้ได้เพื่อน
อืมเราปนกันเนี่ย
ลวกฮ้อนๆนะ ลวกไปตัวนี้ ปวดอยู่เออ คักคัก คือบอกเต้าหู้เนี่ย
นี่
ว่า
มันฮ้อนอยู่กินบ่ได้เทื่อ
ฮ้อนเออ มามาลองเห็ด เห็ดฮ้อนๆ อืม
ครับบอก
แซ่บ รสชาติกลมๆบ่เผ็ดหลาย เค็มๆนัวๆเนาะ อืมคัก แซ่บแซ่บ แม่เนี่ยตัวนี้แนะนำยามหนาวเนี่ย
เอาว่าอันนั้นเส้นร้อน
เอาอย่าง เจ้าหน่อยก่อน กินตัวนี้ยิ้มเลยที่บอก
อืมเสื้อแว่น
อันนี้มาลองลองลูกเสี้ยนป่า แต่เขาเฮ็ดคล้ายๆแบบเต้าหู้ อืม ครับ สุดยอด แม่เนี่ยตัวนี้บ่พลาดยามหนาว กินเป็นเพชร กินทับร้อนเหงื่อแตกด้วย
แม่ใส่กินแดมใส่มันฮ้อน
อืม กินแบ้ลองดูชิมเนื้อแบ้ คักเนาะ
อืม
มันห้อนเขากินมันห้อนเพื่อน กินเย็นหมดแซ่บเลย
แต่ฮ้อนๆนะ
อืม
อืม อืม
โอ้สุดยอดเบิดไหมชวนไหม เบิดเลยเด้ ปวดหน้าบอกเพชรได้ ใส่เบิ่งกับเพชร เรื่องเพชรบ่เว้า กินไปน้ำไห่ไปน้ำนั่น มา เอานี่ เขาเอื้นคูคนา คูคนาใส่เลย โอ้ซอยตอน
โอ้บันทึกฮ้อนมันก็
ครับ ตับนี่ ตับหวาน ติดใจตับหวาน นิ่มดีเนาะ
อืม
หวานดีเว้ย
หวานอยู่
หวานดีเลย
ล้างโซดา
ล้างโซดาบุยขาว มาเอาผักมาใส่ ผัก กาดเข้าไป โอ้ผักผักขมลวกเอาเด้อ ข้าวต้มหลายมันเปื่อยเด้
เปื่อยเปื่อยลวกเอา
ผักตั้งโอเข้าไป ตั้งโอนี่มันเข้ากับสิ้นจุ่มในแกงยอกแกงจืดเนาะ
โอ้หอม
หอมบ่มีข้าว แกงจืดกับสุดยอดแล้วผักตั้งโอให้บอก คนไทยเขาใส่ต้มเลือดหมูนะ
เย้
อืม
ครับ
อันขาดบ่ได้ก็สายจวด มื้อนี้ปรุงกินชีวะมื้อนี้เนาะ
อืม
ปรุงชีวะ เบาๆ
เบา
thank you thank you เพื่อน
วันอาทิตย์
ตามทิศค่อยๆไป เรื่อยๆ เอาไหม
ค่อยๆไปอันนี้
อืม มันเย็นก็แซ่บเลย กินสองคนคือเก่าไอ้ฟอร์ดกำลังมาเนาะ
อืม
บืนเขาไปการพวกมูเขาออกมาดอกเอิ้นกับผมเสียความรู้สึกซื่อเอิ้นกับบ่ได้มาคือเก่าแม่นบ่
อืม
มาโอ้ตอนออกเพชรพุ่นน่ะเห็นเนาะเอาเขาคืนนี่ก่อนเลยเพชรเพชรกะเลียงนะนั่นน่ะสมุนไพรใบสมุนไพรมากินแบบ original อืม
อืมครับ
หืมเดี๋ยวเราลากกับแซ่บเนาะมันแซ่บน้ำซุปน้ำซุปสิ้นหมักละลายกินแต่พักมันหลายเกิน
โอ้ยมันหดแล้ว
อืม
จุ่มแล้วมันฮอตกินไล่ครับพูดกิน
ไปไปห้านนะสามสี่ตอนสิบกว่าดอนจานหนึ่ง
คลิปคำเดียว
อืม
ฮัลโหล
อืม
อืม
โอ้ส่งเสี่ยวนี่หว่า
ครับ
เอามึงเอามา
มันบ่มา
อืม
บ่มา
มา
โอ้ส่งเสี่ยวเอากัน
มาแม่มาแม่
ตายตาย
ห่วยมามามานั่งมามานั่ง
นี่ยิงไปใช่หมดเลย
มีรกอันหนึ่ง
ตัวไหนพี่นะนั่งพี่เนาะ
เออ
เดี๋ยวห้องน้ำก่อนเที่ยวมันก็ยังโอเคกินมาเที่ยว
เออ
ว่า
เขาเขาเขาตามสภาพ
ว่าเห็นละดีกว่าดีกว่ามาแถว
หรือว่าเฮนซี่ก่อนก็เฮนซี่อันเขาแห้งอ่ะ
ลูกซีนเอาแม่ฟอร์ดมา
เออเอาเอามาเอาสบายดี
จวดจวด อืมเอา
ดีกว่ามาแถว
โบเห็นโดนเลยได้ดิโบเห็นออกกล้องโดนเอฟซีถามหาอยู่เอาไอ้ฟอร์ดไปซ้าย
อ่าฮะ เอาอัน อืมอันนั้นมันเซียวดิอยู่อันเฮนซี่นั่นน่ะ
อันใด
จวดจะจวด
สเตเรบลาเดอร์น่ะสี่สิบปลายดอน
แล้วเนี่ย
เอาเฮนซี่
เบียร์โซพี่ว่ะ
อืมเวียโซฟี
เขาบอกค่อยกินซื้อมาเมียนเวลาไปหันไปนี่ที่บอก
เออกัน
เมื่อหน้าไปบอกวันซื้อมาจากสี่ห้าขวด
ก็มันวันเซียวใช่ไหม
เออ
ซื้อไว้ทิมไปแล้วจับไปนี่ก็ซื้อเบียร์ไปเนาะ
แม่นละ
ราคาก็เดียวกัน
เบียร์ก็ซื้ออีกแล้วเนาะ
อ่า
แท็กเข้าไปก็จ้างสิบห้าดอลลาร์แก๊สหนึ่ง
อืม ลูกชิ้นปากแกมาลูกพี่
สาวเจ็ดไปบ้าง
บวกกับแม่
เอาผักมามาเอาโอ้โอ้เขาพา
โอ้เอามาพี่ตักมาไป
จับอ่ะกิน
เนอ
ตับ
ผักดอก
ตับวัน
นี่นี่ตามคือ
อืม แล้วมักสลีมักเดือย
มักเดือยมักมักน้ำบัว
เดี๋ยว
เอาผักไปเลย
เนอะเอาอย่างเอาแล้วนะตามใจแล้วนะให้ เอา
กินฮ้อน
มาแนวมากรถ
เย็นนอนบ่เป็นกิน
เออผักหอมผักหอมมาดิ
โอ้ผักห่ม
เออ
นี่
ฮ้อนฮ้อนลวกอะแม่
ลวกเอาเนี่ยมันเอาไส้มันอีเปื่อย
มีพด พดแล้วเอารถได้ปะมันเปื่อยอืม
ว่า
มันอีเปื่อย
ไม่ได้กินดนนะแต่ผักห่ม
เออ
มันอีเปื่อยเพิด
มันเปื่อยใส่รถแล้วประมาณแล้ว
มันก็เอาลงแล้วเราก็คีบเอา
เอาลงเอารถ โอ้ตับเลยคักเลยเนาะอ่อนนิ่ม บอกแม่นว่า บ่มีแขวเด้อ เนาะ
อืม
กินตำร้อน
สามชั้น
อืม
เออ
แรม
มื่นผักมันดี
โอ้
เนี่ย
พักด้วยกันเนี่ย
โยกพัก
อืม
วันประหัสบ่ได้ไปการตี
บอง
เออวันศุกร์ พุธประหัสศุกร์เนี่ยเนาะผัก
โอ้วันศุกร์วันเสาร์ไปอ่ะ
ว้า
เลยวันพฤหัส
เออ
เออเขาเสียรถออกนี่ต้องให้เห็นแล้วเนาะ
แม่นละ ลองซิมดู
อืม
เป็นยังไงบ่เฮ็ดปานใดดอก
บ่เผ็ดมันเด้อกำก็เผ็ดใส่
เออ
ว่านดีเว้ยผักบ่ได้กินแต่ผัก
หวานอะ บ่ได้กินอันนั้นกินแต่ผักติ
ซี กินแต่ผักเนี่ย
<laughs> มันหวานได้นะหวานผักหอมนี่บ่
บำรุง
เออลวกมันใหม่
บ่เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยเจ้าสู้ขึ้นจอยลงหลาย
อืม
ไปปาร์ตี้หลายพอติกินแต่เหล้า
มื้อนี้เขาก็ห้องไป
เอาห้องใส่
พัมสปริง
โอ้
เวียงบ่ ลมแกะกับบักกันกันใส่สองคนปิ้ง
ว่า
อืม
มีระบบไกลๆเว้ย
บอกไกลๆดอก
โอ้บอกไก่ว่าขอพักผ่อนก่อนเด้อว่ะ
เอา เออ
เอามันช่องเอาไปดองตัวบ่แม่น
ว่า
เนี่ย
ยังบ่ได้เบิ่งสเกจโจ้นะ
อืมก็ไปดองแหล้ว
มันเศร้า
โอ้คัก
อันนั้นแม่แม่เมียบอกน้ำตายกันไว้ไปห้ามมันครับ
ใช่
บักดี บักเอ่อบักห้ำ
ฮะ
โซเฟีย
ห้ามเลยวะ
ห้ำเลียอันแฮมนี่เชื่อบักผ่อนเลย
รถตายเมื่อใด
บักดี
ไอ้อันคง พวก
ไอ้อย่างว่าไอ้
เสี่ยวไอ้ผ่อนไอ้ยัง
กับบักห้ำบักดี
ห้าม ไอ้ผ่อนนี่นะไอ้ห้าม
เออ
แม่ตายป่ะ
อันแฮม ไม่เท่าไม่เท่าเออบักแฮมมันแหละ
ไอ้แฮม
อืม
ไม่เท่าตาย
ว่าแม่แม่เท่าตายกับแม่แม่
โซเฟีย
อยู่ใส่
แม่ก็
ไม่มีแล้ว
อยู่ใส่วะ
จังหวะว่าอยู่ คือว่าอยู่ถนน เวเวอรี่นี่บ่แม่น
อยู่ LA นี่วะ
คือว่าอยู่ LA หรือว่าอยู่นำเราอยู่ LA นี่นะ เห็นไอ้
บ่ฮู้นะ
ลิงไอ้เรื่องกับเหมาของกินไปเมื่อวาน
ว่า
อืมเห็นออกก็ออก
เอา
Facebook
เอาบ่ฮู้เด้ เอา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เอาบายบาย
มาบายบายเจอกันใหม่
เจอกันคลิปหน้า